สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ในคลิปนี้วันนี้นะครับผมประจำวันนี้นะครับ มาพ้อกับพี่น้องนะครับผมเสื้อดำแว่นดำนะครับผมกับ character นะครับผมดำล้วนๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมกาสวัสดีพี่น้องนะครับทุกๆคนเลยที่ทักทายแล้วก็คลิกเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก่อนจะไปรับชมทีเด็ดประจำวันของเฮานะครับผม ก็มีหนึ่งผลงานเพลงครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องครับผลงานเพลงนะครับผมที่แอดเขียนขึ้นมานะครับผมมาลองสดๆให้พี่น้องฟังนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมให้พี่น้องสู่ผู้ทุกคนได้รับฟังนะครับผมม่วนบ่ม่วนจังไดนะครับผมก็อย่าว่ากันนะพี่น้องนะครับผมมันเป็นการฝึกเขียนเพลงนะครับผมเป็นการฝึกเขียนเพลงนะครับผมเพื่อที่จะร้องนะครับผมจากใจนะครับนำเรื่องราวต่างๆนะครับผมที่อยากเขียนนะครับเป็นบรรยายเป็นเรื่องราวมาลองให้พี่น้องฟังเป็นผลงานเพลงนะครับผมสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับผมที่แอดเขียนขึ้นมานะครับผม เขียนเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับผมเป็นจั่งใดนะครับผมมาลองรับฟังเลยนะครับผมเขียนเสร็จปึ๊บนะครับบ่ได้เรียบลงเรียบเรียงอิหยังนะครับผมบ่ได้มีดนตรีอิหยังประกอบเด้อพี่น้องครับฟังแบบสดๆกันเลยเนื้อๆเลยนะครับผมสำหรับสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับผม ปลงนะครับผมชื่อเพลงว่าปลงเด้อพี่น้องครับผมเอามาฟังกันเลยนะครับ สามข้อตรองดู จะได้รู้ชีวิตเข้าใจ หลับตาลงทบทวนเอาไว้ กำหนดลมหายใจ พุทโธพุทโธ เกิดขึ้นตั้งอยู่ สติรู้ว่ามีดับไป โลกนี้มายามากมาย อย่าหลงเผลอใจให้เราทวิน ทรัพย์สินเงินทองเพื่อนพ้องศรัทธา ตอนตายหลับตา พกมาติดตัวบ่ได้ อย่างดีแค่บุญ หนุนทางสว่างสดใส ทบทวนว่าจริงหรือไม่ เมื่อตายไปกลายเป็นธุลี ชีวิตยึดติดอิหยังมากมาย โลภมากกิเลสก็หลาย กอบโกยอยากได้มาเป็นของตน คำว่าพอดี ไม่มีอยู่ในใจคน หลงผิดเมามัวกี่หน คิดว่าตนเหนือกว่าใครใคร ตั้งมั่นใจดู จะได้รู้ชีวิตเห็นจริง ว่าทุกทุกสิ่ง ในโลกมิใช่ของเรา แม้แต่ตัวตน วิญญาณเขามาเรียกเอา สามข้อท่องไว้นะเจ้า กิเลสใจเราจะได้เห็นจริง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ลมหายใจ ทุกอย่างมิใช่ของเรา <laughs> จบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับผลงานเพลงปลงนะครับผมผลงานเพลงธรรมะนะครับผม ร้องพิเศษพิเศษให้พี่น้องสุภูสุขคนนะครับผมที่กำลังนะครับผมปลงกับชีวิตนะครับผมให้ได้รับฟังนะครับ ถ้ายังไงโดนใจถูกใจผลงานเพลงนี้นะครับผมลูกทุ่งแกลลอนนะครับผม ผลงานเพลงเชิงธรรมะนะครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าจะมาพบกันอีกสำหรับคลิปนี้รับชมเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วพี่น้องทุกๆคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในวันหน้านะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากมายอย่างยิ่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนครับ สวัสดีครับ